นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียมาแล้วครับรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียและมอเตอร์ไซค์เก่าเสียรถไถเก่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
แอร์เก่าเครื่องซักผ้ามอเตอร์ทุกชนิดเหล็กพัดลมตู้เย็นคอมพิวเตอร์เก่าเสียทีวีเก่าทีวีเสียรับซื้อนะครับเรามาบริการรับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดากกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียมาแล้วครับรับซื้อมอเตอร์ไซค์เก่าเสียรถไถเก่าแอร์เก่าเครื่องซักผ้าเก่าเสียทีวีเก่าคอมพิวเตอร์เก่าเสียมอเตอร์ทุกชนิดเหล็กพัดลมตู้เย็นที่เก่าที่เสียแล้วนำมาขายให้เราได้เลยนะครับเรามารับซื้อถึงหน้าบ้านท่านแล้วเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม